กับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาสามเมืองแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ก็ ผมว่าแต่ละที่ที่ไปอะไรเงี้ยแฟนๆเขาก็ เต็มที่แล้วเขาก็มีความน่ารักในแบบของเขาอะไรเงี้ยผมว่าในแต่ละเมืองที่เราไปในแต่ละที่ที่เราไปอะไรเงี้ย character ของ สถานที่ที่จัดหรือว่าแฟนๆที่มาอะไรเงี้ยก็จะมีความแตกต่างไปอะไรเงี้ยคือทุกๆครั้งที่ผมไปอะไรเงี้ยมันก็ถึงโชว์มันจะมีความเหมือนกับว่าคล้ายเดิมเกือบจะทั้งหมดมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยแต่ว่าความรู้สึกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
มันดีแล้วมันก็สนุกทุกครั้งแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เอาเพลงใหม่ไปร้องครั้งแรกด้วย
เพลงด้วยล่าสุด
ใช่ก็เอาสวยงามเสมอไปเดบิวต์ที่ฮ่องกงมา ก็
เป็นไงบ้างคะ
ฝากหนังไปขายก็ดีนะครับผมว่าหมายถึงว่าแฟนๆเขา ก็ได้ฟังมาก่อนแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้อาจจะได้ดู trailer หนังมาก่อนด้วยแล้วก็มีให้ดูวันนั้นด้วยก็เลยเหมือนกับว่าคิดว่าเขาก็น่าจะอินแล้วก็ได้แอบขายหนังไปด้วย
เออแฟนไทยแอบอิจฉาเลยนะ
เขาก็ฝึกร้องมาประมาณหนึ่ง
อะไรนะฮะ
แฟนไทยแอบอิจฉาเลยนะ
เดี๋ยววันนี้ร้องด้วยครับข้างล่าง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 วัน
เออ
แต่ว่าทางนู้นเขาก็ร้องได้แล้ว
นี้ร้องด้วย ตรงนี้ก็ร้องได้แล้วก็ร้องได้แล้วครับ
เป็นไงพี่
อย่างรอบล่าสุดแล้วครับ
ครับ
รอบเอารอบที่สองก่อนก็ได้ครับ
คืออย่างรอบที่เป็น stadium อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ทุกอย่างมันจะแบบ energy มันจะหนักครับมันจะแบบมันจะหนักมันจะสนุกมันจะแบบโอ้โหเปี่ยมล้นไปด้วยพลังงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมว่าอย่างรอบแรกนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ตัวเราก็แบบตื่นเต้นมากไม่เคยทำโชว์สเกลนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความตื่นเต้นมากพอมารอบที่2อะไรเงี้ยเป็น scale stadium เหมือนกัน ก็เราอาจจะมีความแบบประหม่าน้อยลงแต่พอขึ้นมาจริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมแล้วก็จะมีช่วงท้ายที่เติมมาเป็นเหมือนกับว่า
อืม
add เพลงสุดท้ายเข้ามาเป็น encore อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแฟนเขาก็คิดว่าเอ๊ะ
เออ
setlist ของ week ที่แล้วมันจะจบตรงนี้แล้วก็เติมขึ้นมา
อืม อืม
เหมือนช่วงเป็นสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าโอ้โหคนแบบสนุกที่สุดเอาที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แสดงว่าแต่ละรอบก็จะมีความแตกต่าง
เอาการโฮ
แตกต่างครับแตกต่างอย่างรอบฮ่องกงล่าสุดก็จะมีเพลงสวยงามเสมอ
กันกิมมิคเล็กๆน้อยๆ อืม
แล้วก็มี ปรับนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับสลับเพลงนิดหน่อยแล้วก็ ผมว่าที่ฮ่องกงเนี่ยแฟนๆเขาก็ น่ารักอบอุ่นเพราะว่าหมายถึงว่ามันเป็นสเกลที่ไม่ได้เป็น
อ่า
scale stadium เป็นสเกลเหมือนกับว่า
เล็กลง
เล็กลงมา downsize ลงมาอะไรเงี้ยโอ้มันก็จะใกล้ชิดคนมากขึ้นได้เห็นหน้าคนมากขึ้น
อ่า
character ของคนที่มาดูก็จะแตกต่างออกไปอะไรเงี้ยครับ
ที่ในสเกลของ stadium อ่ะการโฮคนคนเดียวเป็นศิลปินคนเดียวอยู่บนเวทีแล้วโฮคนเป็น3-4 หมื่นคนต่อหนึ่งครั้งเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆผมว่า จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำมันเหมือนเดิมเลยนะหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะทำโชว์ คนร้อยคนหรือว่าคนแบบหลายหมื่นคนอะไรเงี้ยเราก็เต็มที่เหมือนกันแต่หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของการส่งพลังงานมากกว่าที่เหมือนกับว่าเราจะต้องดูแลคนทั้งหมดเนี้ยส่งพลังงาน entertain คนทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนกับว่า ไม่ใช่ว่าคนเยอะแล้วเราจะต้องใช้พลังงานเยอะแต่หมายถึงว่ายิ่งคนเยอะเรายิ่งได้รับพลังงานเยอะแล้วหมายถึงว่าเราก็ยิ่งสนุกแล้วเราก็ยิ่งเหมือนกับว่ามีแรงพิเศษกับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่เรา
เต้นยับเลยครับ
แต่เรายืนหนึ่งคนเดียวเลยนะไม่มีแขก
ยืน
guest ไม่มีแขกรับเชิญไม่มีอะไร
ไม่มีใครไปกับผมเลยผมไปคนเดียวเลย
เป็นยังเหนื่อยไหมพี่กินเอาจริงถามจริงๆมันจะต้องทำงานสเกลใหญ่แล้วคนเดียวศิลปินคนเดียวไม่มีใครมาช่วยเบรกเลยอะไร
ผมว่ามันก็ อาจจะเป็นข้อโชคดีที่หมายถึงว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นโชว์ที่เคยแสดงที่ Tempo ไทยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่ามันจะมี part หนึ่งที่มันอยู่ตัวอยู่แล้ว กับอีก part หนึ่งที่เราทำเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่า ความเหนื่อยมันคือไอ้ความ non stop นี่แหละฮะหมายถึงว่าพออยู่ที่นี่เรายังแบบมีสลับให้คนนี้ขึ้นมาสลับให้คนนั้นขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนกับว่าไปพักได้สัก 2-3 นาทีอะไรเงี้ยแต่อันนี้เหมือนกับมันไม่มีช่วงแบบ dead air ได้เลยเราก็ต้องรีบออกมารีบออกมาแล้วก็ต้องคุยต้อง lead อะไรด้วยอะไรเงี้ย
ส่วนครั้งต่อไป
ครั้งต่อไป
อีกกี่เมืองที่จะต้องไป
สำหรับ phase นี้เหลือมาเก๊าครับมาเก๊าสุดท้ายแล้วครับ
สเกลไหน
ยังไงมาเก๊าคือทุกคนจับตามองแล้วนะ
ก็จริงๆก็ยังต้องบอกว่าเป็นโชว์โครงสร้างเดิมโครงสร้างเดิมแต่หมายถึงว่าถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่
สเกลไหนบ้างนี่สเกลไหนที่ไหน
เป็นสเกล เป็น hall ปิดครับเป็น hall ปิดสเกลก็ประมาณ 10,000 ครับ
โอ้ก็ไม่น้อย
ก็พอได้พอได้พอได้ 10,000นี่คือสเกลนะคนมาเท่าไหร่ไม่รู้นะ
แต่เวลาเห็นเขาร้องเพลงไทยได้พี่กิ้นเป็นไงบ้างทุกคนแบบร้องได้
ผมดีใจนะผมดีใจเพราะว่าแบบเวลาผมเล่นอะไรเงี้ยผมจะคอยถอด ear แล้วคอยเช็คเสียงคนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ เฮ้ยเราดีใจที่เหมือนกับว่าเขาเป็นแฟนเพลงเราจริงๆเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเสพงานของเราจริงๆอะไรเงี้ยเพราะหมายถึงว่าเรารู้ว่า โอ้โหการที่เราจะต้อง การที่เราจะสามารถจำเนื้อเพลงทั้งเพลงได้แล้วมันไม่ใช่ภาษาของเราเนี่ยมัน เป็นเรื่องยากนะหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องยากถ้าเราไม่ได้ฟังมันจนมันแบบ โอ้โหจำมันได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ น่าประทับใจน่าประทับใจมาก
กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพลงไทยไปแล้วนะ
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วจริงๆเรามีความตั้งใจแรกไหมกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆลึกๆตอนแรก
เออ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยจริงๆผมต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆมันคือแปลรัก
อืม
ตอนนั้นน่ะก็คือ มันก็ไม่มีจริงๆอ่ะหมายถึงว่าไอ้ความเป็นการที่เราสอดแทรกวัฒนธรรมจีนอะไรเงี้ยมันเป็นวัฒนธรรมของภูเก็ตจริงๆอยู่แล้วในวันนั้นอะไรเงี้ยครับที่เขาก็มีวัฒนธรรมนี้เป็นคนชาวคนภูเก็ตเชื้อสายจีนอยู่แล้วแล้วเหมือนกับมันก็เลยมี detail อะไรพวกนี้ออกมาแต่หมายถึงว่ามันก็ดันพาเราไปไกลกว่าที่เราคิดมากหลังจากนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยครับ
บิวกิ้นรู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้างแบบว่าเออมันไกลจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจนะครับดีใจผมว่ามันมีหลายๆอย่างที่เรา ไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะแต่หมายถึงว่าในประเทศด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะมีภาพแบบนี้อะไรเงี้ยเราอาจจะมีความคาดหวังในระดับหนึ่งแต่หมายถึงว่าไม่เคยคิดว่ามันจะใหญ่แล้วมันจะกว้างแล้วมันจะพาเราไปไกลขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ดีใจที่หมายถึงว่าเราก็ได้สร้างอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยได้สร้างคุณค่า กับงาน จากประเทศไทยสร้างคุณค่าให้กับความรู้สึกของคนสร้างอะไรหลายอย่างเป็นแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบ เราเองก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็ดีใจแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ มันเหมือนเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะล่าสุด
แปลอักษรธรรมศาสตร์
อาจารย์แปลอักษรธรรมศาสตร์
แปลอักษรเนี่ยเห็นไหมมันมาเรื่อยๆเลยล่ะ
หลานมา
คือจริงๆทางธรรมศาสตร์เขาก็มีติดต่อมาอะไรเงี้ยจะมาขอ อนุญาตเหมือนกับว่าเอารูปไปแปลอักษรอะไรเงี้ยโอ้ผมเราก็ดีใจนะเราก็ดีใจเพราะเหมือนจริงๆวันเมื่อวานก็จะไปแต่ว่าพอดีผมบินลงมาไม่ทันผมกลับมาจากฮ่องกงอะไรเงี้ยแบบกลับไปดูไม่ทัน
พอได้เห็นรูปแล้วเป็นยังไงคะ
มันก็แบบมันก็ปลื้มปริ่มใจนะครับหมายถึงว่ามันเป็นเหมือนแบบเราเป็นตัวแทนของสถาบันหนึ่งซึ่งก็เป็นสถาบันที่ เอาจริงๆก็ให้อะไรกับเราหลายๆอย่างในเชิงของการเป็นคนแล้วก็ในเชิงของการเป็นนักศึกษาคนหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่าการที่ผมได้จบธรรมศาสตร์มันก็ ให้อะไรกับผมหลายอย่างทั้งในเรื่องของการศึกษาเรื่องของความรู้แล้วหมายถึงว่าเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็สังคมเพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจที่ ในวันหนึ่งที่เขาต้องการที่จะหาสัญลักษณ์หรือตัวแทนของมหาวิทยาลัยเขาก็ยังนึกถึงเราเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ทำอะไรให้กับมหาลัยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของมหาลัยครับ
มันเป็นแรงกดดันไหมพี่
อะไรนะฮะ
มันเป็นแรงกดดันไหม
ก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้นนะผมว่าหมายถึงว่า เราก็ทำทุกอย่างตามแผนแล้วก็มุมมองแผนที่เราวางไว้แต่หมายถึงว่าผมว่า มันไม่ผมว่ามันไม่ได้เป็นแรงกดดันผมว่ามันเป็นเหมือนกำลังใจที่ทำให้เรา เดินทางไปสู่พวก ไอ้ความท้าทายเหล่านี้ที่เราตั้งใจจะไปมากกว่าอะไรเงี้ยว่าเราเห็นคุณค่าแล้วเรามีพลังเหล่านี้ที่จะคอยดันหลังให้เราแบบผ่านด่านแต่ละด่านที่เราแบบฝันใหญ่ฝันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
จะแบบลอง challenge ตัวเองไหมว่าเผื่อมันจะได้สัก500 ล้านอะไรอย่างเงี้ยภาพยนตร์เลย
ภาพยนตร์เหรอฮะ
เผื่อมันจะเราจะได้แบบติ้ดทำเนียบอะไรอย่างเงี้ยหรอ
โอ โหผมว่า
เออ
<laughs> คนมาดูแล้วผมว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆเรื่องตัวเลขอ่ะ ผมไม่ได้คิดเลยนะเพราะมันไม่เกี่ยวกับผมเลย
ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็หมายถึงว่าเอาแต่ว่าผมว่ามันเป็นตัวแทนของความรู้สึกว่าคนรักหนังเรื่องนี้แล้วก็ให้คุณค่ากับหนังเรื่องนี้มากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่า พอเราทำงานเรื่องนี้จบแล้วจริงๆหรือว่าตั้งแต่เริ่มต้นระหว่างทางอะไรเงี้ยสิ่งที่เรารู้สึกแล้วเราสัมผัสได้จริงๆคือหมายถึงว่า มันเป็นภาพยนตร์ที่มัน มันให้คุณค่ากับตัวเราอะหมายถึงว่าตัวเราเองได้ลงไปทำงานตัวเราเองได้ดูมันแล้วด้วยได้อยู่กับประเด็นนี้อยู่กับหนังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าพอในวันที่เราทำงานเรื่องนี้ปุ๊บเราดีใจและเราภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์หลานม่าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะให้คนได้มาดูหนังเรื่องนี้เพราะว่า เขาอาจจะได้กลับไปทบทวนหรือกลับไปคิดหรือว่าได้เห็นแง่มุมอะไรที่เราอาจจะเคย ละเลยไปหรือว่าอาจจะเห็นอยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจมันมากพอแล้วหมายถึงว่าเราอาจจะมาเสียดายทีหลังเสียดายโอกาสอะไรบางอย่างที่มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วเราไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่า หลังจากที่ผมจบงานเรื่องนี้ผมก็ กลับไปทบทวนกับตัวเองหลายอย่างในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการให้ความสำคัญในเรื่องของ มุมมองของคนในครอบครัวอะไรเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจแต่ละบทบาทของสมาชิกครอบครัวมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรา เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าผมว่า มันคงจะสวยงามถ้าหมายถึงว่า ทุกๆคนที่มาดูแล้วก็เหมือนกับว่าได้ อะไรกลับไปแบบนี้แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าเรากลับไปดูแลคนใกล้ตัวเราอย่างดีขึ้นอะไรอย่างงี้มั้งครับ
จ้ะอย่างเรื่องงานตอนนี้คือมีทัวร์ต่างประเทศอย่างเดียวเลย
ก็เดี๋ยวจะมี มาเก๊าอาทิตย์นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี ช่วงสงกรานต์ ก็จะมีบ้างจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงที่บ้านเราจะมีให้ได้ดูกันบ้างไหม
สงกรานต์ไม่พัก
โชว์เหรอฮะ
ใช่โชว์ที่บ้านเรา
ต้องรอติดตามฮะแต่ว่าก็แล้วผม รักแฟนๆ ทุกที่นะฮะหมายถึงว่า
ไปแฟนคลับ
แฟนๆในที่นี่เราก็ไม่ละเลยฮะ
อ่าแฟนคลับ
ก็บอกเท่านี้แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามว่ามีอะไรคิดว่า ไม่นานไม่นานไม่นาน
ทำงานเหนื่อยขนาดนี้มีเวลาดูแลตัวเองอะไรยังไม่บ้างไหม
อะไรนะฮะผมก็ทานอาหารเสริมบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็
มีเวลาดูแล อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ถูกถูกครับ <laughs> ถูกครับแล้วก็ผมว่า มันจะเป็นช่วงๆมากกว่ามันจะมีช่วงที่มันแบบ ติดกันหลายๆวันแล้วก็จะมีช่วงที่เหมือนกับว่าได้เบรกอย่างวันนี้ผมก็ตื่น ไม่ได้เช้ามากอะไรเงี้ยไปออกกำลังกายแล้วก็มาที่นี่นะครับ
อย่างจริงๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็แบบเอ๊ะลดน้ำหนักไหมอะไรอย่างงี้หลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะน้ำหนักขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันจะ มีปัญหากับสุขภาพไหม
ก็ จริงๆก็ดีนะผมก็เป็นช่วงที่ผมได้ลดน้ำหนักเลยนะจริงๆช่วงก่อนถ่ายผมก็ค่อนข้างแบบ ได้ที่อยู่เหมือนกันเลยเงี้ยก็ผมว่า ถ้าเรารู้ตัวเร็วอะแล้วก็หมายถึงว่าเรามีเวลาเตรียมตัวมีเวลาจัดการวางแผนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่ามีนักโภชนาการคอยปรึกษาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า ก็มีพี่ๆรอบๆด้วยเลยครับพี่ๆที่บริษัทพี่ๆ ของกองภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็คอยดูเรื่องความปลอดภัยของเราอยู่แล้วใช่ครับ
ก็สบายใจได้
สบายใจได้ครับสบายใจได้แข็งแรงครับตอนนี้แข็งแรง
เออ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ